สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แม่ร่ำไห้ไม่เหลือใครแล้ว น้ำตาท่วมวัด รับศพหมอแชมป์แม่เผยเศร้า ไม่เหลือใครแล้ว น้ำตาท่วมวัด ครอบครัวรับศพหมอแชมป์มาบำเพ็ญกุศลยังวัดบ้านเกิดที่ระยอง ท่ามกลางญาติมิตรและลูกศิษย์แม่เผยสุดเศร้าไม่เหลือใครอีกแล้ว เมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 1 มกราคม 2566 นาวาตรีเสวก พ่วงบัลลังก์นายทหารยุทธการ เวชกิจ โรงพยาบาล อาภากรเกียรติวงศ์ฐานทัพเรือสัตหีบพร้อมด้วย กองเกียรติยศ ลำเลียงศพ พันจ่าเอกคุณากร จริยศ หรือหมอแชมป์ที่เสียชีวิตในเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยล่ม ขณะลงไปช่วยเหลือเพื่อนทหารในทะเล จากฌาปนกิจสถานกองทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรี มายังวัดศรีวโนภาสถิตพร ตำบลแกลง อำเภอเมืองจังหวัดระยอง โดยมีนต.อาวุธจริยศอายุ 71 ปี และนางเอื้อมพรจริยศอายุ 69 ปี บิดามารดาของหมอแชมป์และญาติเดินทางไปร่วมรับศพที่วัดศรีวโนภาส นายสนานเพชรฉ่ำนายกเทศมนตรีแกลงกระเฉดและสมาชิกเทศบาลตำบลแกลงกระเฉดกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ได้ตั้งขบวนรอรับ ต่อมาขบวนลำเลียงศพได้มาถึงวัด โดยศพของหมอแชมป์บรรจุอยู่ในหีบศพมีธงชาติไทยปิดคลุมไว้ ซึ่งมากับรถ GMC หมายเลข 44040 โดยมีทหารจากหน่วยหมวดรปภ.กบร.ฐานทัพเรือสัตหีบจำนวน 29 นาย ตั้งแถวรอรับก่อนจะเคลื่อนศพไปยังแท่นตั้งศพบนศาลาเฉลิมพระเกียรติที่มีการจัดเตรียมตกแต่งไว้อย่างสมเกียรติ นางเอื้อมพรมารดาของหมอแชมป์เป็นผู้ถือรูปถ่ายของหมอแชมป์มาวางไว้ด้านหน้าศพ ท่ามกลางเสียงร่ำไห้ของญาติ บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า นอกจากนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างพรกุศลระยองได้เดินทางมาร่วมพิธี เพราะเป็นลูกศิษย์ที่ได้รับการอบรมวิชาการช่วยเหลือชีวิตจากหมอแชมป์ นางเอื้อมพรกล่าวทั้งน้ำตาว่า ต่อไปนี้พ่อกับแม่ไม่เหลือใครอีกแล้ว และจะอยู่กันอย่างไร อายุแค่ 35 ปีเท่านั้นเอง แต่ก็ภูมิใจที่ลูกได้ปฏิบัติหน้าที่ของทหารจนนาทีสุดท้ายของชีวิต แม้แต่ชีวิตก็ยังสละได้ และดีใจที่พบร่างลูกชาย ขอให้ลูกไปสู่ภพภูมิที่ดี ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อแม่ ชาติหน้ามีจริง ขอให้เกิดเป็นพ่อแม่ลูกกันอีก ด้านนาวาตรีเสวกผู้บังคับบัญชาของหมอแชมป์กล่าวว่ารู้สึกเสียใจและเสียดายเพราะหมอแชมป์เป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในหลายด้านด้วยความที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นจึงเป็นที่รักและเคารพของเพื่อนและผู้ใต้บังคับบัญชานับเป็นเกียรติต่อกองทัพเรือและวงศ์ตระกูลกับความกล้าหาญและเสียสละ พระครูบวรสาธุกิจหรืออาจารย์จิ้มเจ้าอาวาสวัดศรีวโนภาสเกจิชื่อดังกล่าวว่าเสียใจต่อการจากไปของหมอแชมป์ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอาตมาและมีความใกล้ชิดที่ผ่านมาหมอแชมป์เคยมาบวชถือศีลที่วัดและมักจะโทรศัพท์มาปรึกษาบ่อยครั้ง นับเป็นบุคคลที่น่ายกย่องที่รู้ว่ามีภัยอันตรายอยู่เบื้องหน้าแต่ยังตัดสินใจลงไปช่วยเพื่อนทหารทั้งที่ตัวเองเพิ่งรอดตายจึงภูมิใจมากนับเป็นความเสียสละที่ยิ่งใหญ่และกล้าหาญสมเป็นชายชาติทหารซึ่งทางวัดจึงจัดเตรียมสถานที่ไว้ให้อย่างสมเกียรติ สำหรับพิธีศพกำหนดสวดพระอภิธรรมเป็นเวลา3คืนตั้งแต่วันที่ 1-3 มกราคม 66 พระราชทานเพลิงเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 4 มกราคม 66 ที่เมรุรายวัดศรีวโนภาสตำบลแกลงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง ทั้งนี้ทางจังหวัดเตรียมเป็นผู้อัญเชิญพวงมาลาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ต่อไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ